สวัสดีครับ วันนี้เรามาปล่อยกบยักษ์ครับ อันนี้คือกบยักษ์นะครับ วันนี้ โหตัวใหญ่มาก เอาละจับมันไปปล่อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะจับมันไปปล่อย ปล่อยในถังครับทุกคนโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไปปล่อยที่ห้องน้ำครับทุกคน เอาละเอาละถึงบ้านเธอแล้ว ออกไปจากถังฉันออกไป เอาละครับทุกคนเราจะปล่อยมันลงน้ำนะครับทุกคนกบยักษ์ ไปสิ ไปไปไป ไปเฮ้ยมันไม่ไปเฮ้ยไปเร็ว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  อย่ามาอีกตัวตามไป ไป ไปแล้วทุกคน ไป ว้าวไปเร็วๆ ไปไป ไปเร็วครับมันไปเร็วมันไปเร็ว เร็วไปเร็ว ไป ไป กบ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  กบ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 